ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่นะครับของเราติดถนนใหญ่นะครับเส้น346นะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่38ไร่3งานกับอีก36ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางเลนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแปลงใหญ่นะครับติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับเปิดเป็นปั๊มน้ำมันนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ ของเรานะครับหน้ากว้างมากนะครับที่ติดถนนใหญ่นะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับอยู่ประมาณ800เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่40กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับผมจับพิกัดตรงช่วง โรงพยาบาลปทุมนะครับตรงโลตัสนะครับก็อยู่ที่41กิโลนะครับนะครับด้านหน้านะครับ แล้วฝั่งด้านนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นฝั่งทางขาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้าที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับของเราเป็นทางทิศเหนือนะครับสำหรับท่านที่ ดูทิศทางนะครับ แล้วก็ดูหงอเฮงนะครับเนี่ยของเราถือว่าเหมาะนะครับ หันหน้าทิศเหนือนะครับอยู่ฝั่งทางขาขึ้นนะครับครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นะครับประมาณเสาไฟฟ้านะครับที่ติดกับตรงป้ายปตท.นะครับนี่ครับของเรามานี่เลยนะครับ ติดกับตรงบ้านหลังนี้นะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ138เมตรนะครับนี่คือด้านหน้าเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับแล้วก็ด้านหน้าติดถนนใหญ่นะครับด้านหลังนะครับของเราก็จะ ติดคลองนะครับมีคลองอยู่ด้านหลังด้วยนะครับมีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3ล้านนะครับ ที่ดินติดถนนใหญ่นะครับราคานี้นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าหักโอนนะครับคนละครึ่งกับทางเจ้าของนะครับก็คือราคา3ล้านนะครับคือค่าหักโอนคนละครึ่งนะครับนะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงใหญ่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับนะครับของเราก็ไปตามแนวนี้เลยนะครับนะครับตามแนวกำแพงนี่นะครับ ครับจะลึกไปอยู่ประมาณ185 เมตรนะครับแล้วก็จะขยักนิดหนึ่งนะครับส่วนผังที่ดินนะครับผมจะให้ FC ดูภาพมุมสูงนะครับเพราะว่าด้านหลังนะครับเนี่ยก็จะมีพวกหญ้าขึ้นนะครับก็จะรกหน่อยนะครับผมให้ FC ดูภาพมุมสูงเอานะครับจะได้เห็นแนวขอบเขตนะครับที่ดินของเรานะครับ นะครับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับเหมาะมากเลยนะครับ แปลงนี้ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ให้ FC ดูภาพมุมสูงนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ